สวัสดีครับ Trade Recap นะครับ เมื่อคืน เอส แอล ไปหนึ่งไม้นะครับ หรือว่าอาถรรพ์เดือนธันวาจะเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา recap ให้ฟังนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยเนาะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาก็คือ อ้าวเดือนธันวากับช่วงมกราเนี่ยตลาดอาจจะวิ่ง เพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับ พี่ๆใน Discord แชร์มานะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง มา recap กันก่อนนะครับ เปิดตลาดมานะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับ สิ่งที่พัดเห็นก็คือว่าราคาเนี่ย sideway นะครับมี range เยอะมากเลยตรงนี้นะครับ มี range มี range แล้วก็พัดโฟกัสตรงนี้นะครับ ล่าสุดนะ ราคาได้ sweep เอ่อ high ของ สี่ ชั่วโมงตรงนี้มานะครับ แล้วก็ได้มาสร้าง equal low ตรงนี้นะครับ เราก็เลยคิดว่า โอเค ราคาอาจจะมีอาการย่อสักนิดนึงนะครับ ไปเก็บ liquidity ข้างบนก่อนแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะลงมาข้างล่างนี้ ซึ่งเราก็ได้มีการ หาโซนต่างๆนะครับที่จะเข้าเทรด ซึ่งพอเรามาดูในในนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอ่าตรงนี้มีเหมือน order block นะครับของภาพ สามสิบ นาทีนะครับ ตรง ตรงนี้ก็เป็น gap เบลเลอร์เลยนะครับ เราก็เลยคิดว่าโอเค ราคาน่าจะ fill O B นะครับ แล้วก็ลงมาเคลียร์ equal low ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไปจนถึง สวิงสี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับ อ่า ภาพ สิบห้า นาทีเราก็เห็นตรงนี้นะครับ เป็น order block ของ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น breakaway gap นะครับ ก็คือจะเป็น gap ที่เราไม่ไม่อยากให้มันมา fill นะครับ เพราะว่าแท่งนี้เนี่ยมีการ drop ลงมารุนแรงนะครับ ซึ่งเกิดจากข่าว เอ็น เอฟ พี นะครับ ข่าว เอ็น เอฟ พี ออกนะครับ แล้วข่าวเออแล้วราคาก็ drop ลงมารุนแรง อ่า ตรงนี้ใครจะมองว่าเป็น data high ก็ก็ได้นะครับ แต่ สิ่งที่พัดเห็นก็คือว่าแท่งข่าวนี้นะครับได้เหมือนทิ้งลงมานะครับ แล้วก็ยังคง maintain bearish order flow เราก็เลยเชื่อว่าราคาน่าจะยังไปต่อตาม flow ที่ข่าวนี้มันได้ทิ้งเอาไว้นะครับ นี่ก็คือแนวคิดของเรานะครับ แล้วก็ พอเรา เปิดกราฟมานะครับ เราก็เห็นมีข่าวหนึ่งนะครับ ข่าว ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าข่าวนะครับได้ เปิดแล้วก็ทำ bullish ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการมา retest สวยเลยนะตรงนี้ แล้วก็ได้เกิดการอ่า ซี ไอ เอส ดี ขึ้นไป จะเห็นได้เลยว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะ ยึกยือยึกยือหน่อยนะครับ ขึ้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่จังหวะลงเนี่ยลงแรงเลย แล้วก็เลยเชื่อว่าโอเค มันน่าจะค่อยๆ ขึ้นขึ้นขึ้นสร้าง inducement พวกนี้นะครับ ก่อนที่จะไป fill O B แล้วก็ move ลงต่อ อ่าราคาได้ทีนี้มันก็ได้พุ่งขึ้นมานะครับ เราในหัวเราก็คือราคาอาจจะมา sweep ตรงนี้นะครับ เป็น inducement เนาะ sweep ตรงนี้มาชน supply หรือว่า order block ของภาพ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ เห็นไหมก็มี reaction ที่ค่อนข้างที่จะอ่ะเป็นตามที่เรารอมี เอส เอ็ม ที นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยใช้มันนักเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่มัน sweep inducement ชน high time frame key level มันเกิด เอส เอ็ม ที แล้วก็ ซี ไอ เอส ดี bearish ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้าของเรา stop loss ตรงไหนล่ะตรงนี้เนี่ยจะเสี่ยงเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็สูงเกินไป เราก็เลยมา stop loss ที่ breakaway gap ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที พี บริเวณประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าถึงตรงนี้เราก็อาจจะปิดแล้วนะ แต่ว่า full ที พี เราคือตรงนี้นะครับ พอเราย้อนออกมานะครับ ดูภาพ สิบห้า นาทีเราก็จะเห็นว่า มันได้เขาเรียกว่าอะไร มันทิ้งตัวลงมาปิดแท่งแบบดำเมี่ยมเลย แล้วก็แรงค่อนข้างเยอะนะครับ และจังหวะที่มัน retest ขึ้นไปเนี่ย มันก็ retest แบบเบาๆ ไม่มีไม่มี bullish gap แทงขึ้นไปเลยเห็นไหม เราก็เลยเชื่อว่าโอเค แรงที่มันขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นแค่แบบแรง rebalance อ่ะ มันเป็นแค่ rebalance อ่ะ อาจจะไม่ใช่ move จริงๆ นะครับ เราก็เลยเข้า short ตรงนี้ไป แล้วราคาก็ sideway อยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ยึกยือยึกยือ แล้วสุดท้ายก็เบรกขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอส แอล เห็นไหมเห็นไหมเห็นมัน sideway ไหมนี่นี่ sideway sideway ซึ่งปัจจุบันนะครับกราฟเป็นยังไง ปัจจุบันกราฟขึ้นไปถึง draw ที่ข้างบนแล้วนะครับ ที่เป็นพวก equal high ต่างๆ ของภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราก็มอง bias ผิดนะครับ จริงๆ วันนี้ก็ภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันค่อนข้างตีความลำบากอยู่เหมือนกันนะ เป็นวัน low prop นะครับ เราก็ลดความเสี่ยงไป แล้วสิ่งที่เราเห็นที่คิดว่าอาจจะเป็นข้อผิดพลาดหรือเปล่าก็คือ ตรงนี้นะครับ ที่เรามองว่าเป็น equal low เนี่ย มันมันเกิด เอส เอ็ม ที กับ เอ็น คิว นะครับ แต่ปกติเราก็ไม่ได้ใช้ เอส เอ็ม ที แล้วแบบเชื่อมั่นมันขนาดนั้นเนาะ เราจะไปดูพวกเอ่อ order flow ในภาพปัจจุบันมากกว่านะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าเราค่อนข้างโอเคแล้วนะ ค่อนข้าง คือเราก็ทำตามแผนเรา เราไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนหลอกหรืออะไร คือถ้าเราเทรด เอ็น คิว เราอาจจะอยากลองก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันมีเอ่อ ซี ไอ เอส ดี ของ สิบห้า นาที ให้เรารู้สึกว่า เออ มันก็มีแรงขึ้นอยู่นะ มันไม่ได้แบบค่อยๆ sideway up เหมือนเหมือนของ อี เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็น high ที่น่าโดนเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็เลือกเทรด อี เอส นะครับ แล้วก็เลือกเชื่อขา short มากกว่านะ ก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันจะมีจุดไหนที่เราจะสามารถปรับปรุงได้บ้าง อืม ไม่รู้เลยเว้ยเฮ้ย อ๋อสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ เป็น เรียกว่าอาถรรพ์ไม่เชิงอาถรรพ์แต่ว่าเป็นเหตุผลว่าทำไม price action ของเดือนธันวาเนี่ยมันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าช่วงธันวาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันจะต้องปิดงบสิ้นปีนะครับ ปรับพอร์ตลงทุนต่างๆ ตลาดมันก็จะเคลื่อนที่แบบแปลกๆ อาจจะมี sideway อาจจะมี noise สถาบันเขาก็จะ ล็อกกำไร ปรับงบอะไรต่างๆนะครับ ข่าวก็น้อยอัลกอริทึมของตลาดก็จะเข้าสู่ หมวดที่ว่าจะปกป้องสภาพคล่อง อาจจะหมายถึงแบบโหมด safe หรือเปล่า นะ ซึ่งสิ่งที่เราควรทำก็คืออพักเทรดสักหน่อย หรือว่าจะหาแค่ setup สวยๆ เท่านั้น แล้วก็ให้ลดความเสี่ยง ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเดือนธันวา ซึ่งเราก็ตั้งใจจะลดความเสี่ยงทั้งเดือนนะ แล้วก็จะดูแค่ setup ที่มันค่อนข้างสวย ซึ่งวันนี้เราก็เราว่ามันก็สวยนะ Equal Low ขึ้นเบาๆ ชน โอ บี ซี ไอ เอส ดี ลงมา เอส เอ็ม ที มันก็ ครบทุกอย่างที่เราต้องการ แต่ก็แพ้ แต่ก็ ช่างมันเถอะนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ คนเรามันก็แพ้กันได้ แพ้ติดต่อกัน สองไม้แล้วนะครับ พอร์ตเรา ดอดาวอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้ง ไม่ได้เกาบนอะไรนะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สงสัยหรืออยากคอมเมนต์ติชม หรือแบ่งปันมุมมองอะไรก็ตามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย ครับ จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ จริงๆ เราตั้งใจจะลองตรงนี้ด้วย แต่เรา ไม่อยาก บีบ อาร์ อาร์ ตรงนี้หรือว่าแบบ fix หนึ่งหนึ่งเพราะว่าเราไม่อยาก เทรดสวน order flow หรือว่าเทรดขา retest เท่าไหร่ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็น retest ไง ช่างมันเถอะนะครับอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย